Why they do overhand shuffle? โอเคทำไมเขาถึงสับแบบนี้ทำไมเขาถึงสับแบบนี้ทำไมถึงสับแบบนี้ เออ เพราะมันมีเหตุผลนะครับ มันมีเหตุผล โอเคอ่ะให้ให้ผู้ให้ผู้ชมเลือกใบใบหนึ่งอ่าเอาเอาใบนี้นะครับอ่าใบใบนี้จำไว้นะใบนี้ The Queen of uh, Spade โอเคอืมอืมเดี๋ยวสับสับทำไมเขาถึงสับแบบนี้ทำไมเขาถึงสับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องล็อกไม่ต้องอะไรเขาเอาเข้าไป โอเค นี่ขึ้นมาปั๊บนะครับ แล้วก็ตัดลงไป ตัดลงไป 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 เอออ้าวอ้าวจึ้งอ้าวตัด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 เออปั๊บปั๊บมันขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ เออ เห็นไหม <laughs> ทำไมเขาถึงตัดอย่างนี้ เพราะว่ามันอย่างนี้มัน control ได้ มัน control ได้ง่ายนะครับ โอเค It's easy to control. That's why they shuffle uh, overhand shuffle. Okay. <laughs>